รวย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 แปะแปะนี่ใครไม่รวยใครอยากรวยฟังทางนี้ค่ะมาดูตัวอย่างที่ดีก็คือสาวกระแตอาร์สยาม
เออ
อืม
บอกเลยวินาทีนี้ฉันคือ millionaire ภาษาอังกฤษภาษาไทยคือเศรษฐินีเออนะคะวันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐไปสัมภาษณ์ลูกทุ่งสาวสุดแซ่บที่หน้าบูธเครื่องสำอางเลยค่ะ
เออ ว้าว
โอ้เขารวยจริงค่ะ
เจ้าของผลิตภัณฑ์เนาะ
ใช่กระแตภูมิใจนำเสนอเลยนะคะว่าพี่หนูหยิบจับทำอะไรตอนนี้ก็คือขายดิบขายดี
อืม
ก็เก่งจริงนะ
เป็นเทน้ำเทท่า
ค่ะ
เก่ง ๆ ๆ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่นะคะกระแตก็บอกว่าหนูไม่ทิ้งวงการหรอกค่ะพี่เพราะว่าตรงเนี้ยเนี่ยแหละค่ะมันคือที่แบบว่าแจ้งเกิดของหนู
อืม
อืม
ใครจะแซวว่าเป็นนักร้องแม่ค้าโอ้ยยิ้มยิ้มน้อมรับทันทีเลยค่ะ
เออ
อืม
ส่วนเคล็ดลับการขายของให้รวยเป็นพันล้านกระแตบอกง่ายๆเลยพี่ต้องสวยค่ะ
อืม
ต้องสวยมีสติแล้วก็มีคุณธรรม
ว้าว
ทำธุรกิจแบบไม่เอาเปรียบลูกค้าค่ะฟังเสียงหน่อยค่ะ
อืม
อาจจะด้วยความที่เราใช้ความรู้สึกจริง ๆ เวลาเรา present เราใช้จริง คนมันรับรู้ได้จริง
อันนี้เป็นแม่ค้านักร้องนักแสดงหรือเป็นอะไรคะเนี่ย
<laughs> เป็นครบทุกอย่างเลย เอาหมดค่ะพี่ เพราะว่าเดี๋ยวอีก สี่ห้า ปีแล้วมันจะไม่มีแรงแล้ว
จริงทำไปเต็มที่เลยคุณผู้ชมนะคะส่วนเรื่องกระแสดราม่าที่มีมาไม่หยุดหย่อน
อืม อืม
กระแตบอกเลยพี่หนู no care no สนไม่สนใจค่ะที่โพสต์ทั้งหมดทั้งมวลก็แค่อยากให้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เคยท้อ
อืม
ค่ะ
ไม่เคยนอยเพราะว่าฉันมั่นใจไม่ว่าจะเป็นแบบคอมเมนต์วิจงวิจารณ์ท่าตรงท่าเต้น
อืม
อ้อ
ทำธุรกิจอดลงอดรวยเธอบอกว่า <laughs> หนูไม่เคยทำแบบนั้นค่ะทำใจร่มๆเชิดใส่แล้วค่ะตั้งใจทำมาหากินดีกว่า
ใช่
อืม
อืม
ส่วนมากคนที่เขาว่าคือเขาไม่รู้หนูว่า เพราะบางคนน่ะที่เขาเม้นต์น่ะว่าให้เราคือเขาไม่ได้ติดตามเรามากกว่า
ว่ารวยจริง
เอ้ยไม่รวยหรอกมีกินมีใช้
รวยจริงแล้วก็สวยด้วย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คนสวยคุยกันนะคะขอบคุณค่ะ
คนไหนกระแตนะ ออร่าเศรษฐีทั้งคู่เลย
อันนั้นกระแตแต่อีกคนนั้นเป็นกระ
เออ เอ
กะอะไร
อ
กระต่ายค่ะ น่ารักน่ารักน่ารัก
<laughs> เออ น่ารักดีนะคะอยากประสบความสำเร็จตรงนี้แหละ
เออ
เธอขยันนะ
จริงใจแหละอันนึงจริงใจอืม
เออ นะคะ เอาของดี ๆ มาขาย ของมันดีอะ คนเขาจะไม่บอกต่อได้ยังไงเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ